ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีสามนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มีภารกิจนะ ตื่นมาเสียงก็ยังเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้เราก็จะพาพี่ต้นไปหาหมอ วันนี้ก็คือมีนัดตรวจ นัดตรวจที่โรงพยาบาลเพื่อรับยา อ่ะ เหมือนสามเดือนครั้งตรวจทีนึง แล้วก็มีฟอกด้วย เราก็เลยขอฟอกคิวเช้า ไปค่ะ ไปทำภารกิจกับพี่ต้นหนึ่งวันกัน ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เราก็มาถึงโรงพยาบาลกันตอนตีสี่สี่สิบค่ะ
บ๊ายบายวัยรุ่นฟอกไต อีกสี่ชั่วโมงเจอกัน มีกระเป๋าโดเรมอนด้วยนะ
Two hours later.
ตอนนี้คือเป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วค่ะ แล้วก็นอนรอพี่ต้นจนตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ คือไม่ได้แต่งหน้ามาเลยค่ะ หน้ามันแผลบแล้วผมก็จะเยอะไปไหน ไปหาที่ล้างหน้าไปหาที่เข้าห้องน้ำกันก่อนค่ะ
เราออกจากบ้านมากันแบบรีบเร่งนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนอกจากแป้งฝุ่นแต่ไม่เป็นไรค่ะ
คะ
เราใส่แมสก็บังครึ่งหน้าแล้ว
ได้ข้าวเหรอ
ไปค่ะกลับรถค่ะนี่เราสองคนก็นั่งรอพ่อนะ รอพ่อฟอกไตเสร็จแล้ว แล้วคราวนี้ก็มากินข้าวแล้วเราก็จะได้ไปที่โรงพยาบาลกันต่อ
อร่อยไหม เอ็นดูคนป่วย เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลต่อ เราฟอกกันที่หนึ่งแล้วก็ไปหาหมอกันอีกที่หนึ่ง
หาหมอที่ไหน อือ ไปนะ เดี๋ยวมารับ จ้าจ้าบ๊ายบาย
ระหว่างที่รอพ่อนะคะ เราไม่รู้จะไปจอดรถที่ไหน เราก็มาจอดรถอยู่ที่ อ่ะ ตรงนี้เป็นเมืองเก่านะคะ ดู นางก็เบื่อเนาะตามประสาเด็กแต่ตรงนี้ร่มรื่นมากนะคะ ก็รอรับพ่อ ที่จอดรถที่โรงพยาบาลก็ไม่มีค่ะ
ตอนนี้คือเรามารอรับพี่ต้นแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ที่โรงพยาบาลเนี่ยหาที่จอดรถแบบยากมาก เราต้องวนๆรถนะ ไม่งั้นก็ไปจอดตรงข้างริมปิงนะคะ แต่เมื่อกี้ moojaew กับเพียวเนาะไปจอดอยู่ที่เมืองเก่าไปนั่งเล่นที่นู่น แล้วก็คือพี่ต้นโทรให้มารับก็มารับนะคะ คือว่ายังไม่ได้ยาตรวจสุขภาพเสร็จแล้วอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะไปกินข้าวกันก่อน
เอาของขึ้นรถใช่ไหม
เราก็แอบมาซื้อของกันก่อนนิดนึงนะคะ ก่อนกลับไปรับยาระหว่างรอแหละ
ให้ผู้ชายกำลังจะไปรับยาเมื่อกี้ไปกินข้าวก่อน เพราะว่า ในใบนัดบอกว่าให้มารับยาตอนหลังเที่ยง หากระเป๋าไปรับยาเดี๋ยว ทุกคนคอยดูนะว่ายาพี่ต้นเยอะเป็นกระสอบจริงๆ
แล้วผู้ชายไปรับยาแล้วเดี๋ยวรอดูขากลับนะทุกคน นางเอากระเป๋าเปล่าๆไปนะ
ตอนนั่งรอพ่อ เอาลูกมาด้วยนะคะ
วัยรุ่นฟอกไต วัยรุ่นฟอกไตมาแล้ว <laughs> ดูยาว <laughs> กี่เดือน
จากสามเดือน
รอบนี้สามเดือนเหรอ นัดเดือนไหนอีก
สี่เดือนเดือนกรกฎาคม
สี่เดือนเลยเหรอ โห เยอะมาก กลับบ้านไหมหรือไปไหนอีก
จ่ายค่างวดรถอ่ะ
แต่ข้างวัดแล้วเหรอ ไปค่ะ ว่ามาแต่ละครั้งคือคุ้มมากนะคะทุกคนค่ะ ออกมาแบบ คิวแน่นเต็มเอียดทั้งวัน
กลับแล้วครับ กลับจากกำแพงเพชรนะคะ ไปคลองน้ำไหลต่อไปคลองลานต่อ
ผู้ชายก็กำลังไปชำระหนี้ตามกฎหมาย <laughs> หนี้สินเยอะมาก ไปแล้ว <laughs> ใช้งานคนป่วยไก่ มาซื้อของไปขายนะคะทุกคนค่ะ
หนึ่งร้อย เอาสิบสองได้ไหม
จ้ะ
มันเอาสิบสองนะพี่
พี่โดนนะคะ เป็นคนที่ซื้อของกลับไปขายตลอด เราก็เลยต้องเดินตามนางค่ะ เดินจ่ายตังค์ให้นาง ปกตินางจะมาซื้อเองคนเดียว แต่วันนี้เราก็มากับนางด้วย
เอากะ
วันนี้เราก็แวะซื้อแกงถุงนะคะ กลับไปขายด้วยค่ะ
เอา
ไว้เป็นค่าน้ำมัน ตรงนี้ก็เป็นปลาท
โอ้ยขอโทษค่ะ
ู นี่คือสิ่งที่ moojaew ชอบที่สุดก็คือปลาท่องโก อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องเป็นน้ำเย็นๆใส่แก้ว วันนี้ moojaew ก็เลือกเป็นน้ำส้ม คือเราหิวมากแต่พ่อค้าก็ชำเลืองอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยพ่อค้าค่ะ moojaew หิวแล้วนะ แดดก็คือร้อนแบบเปรี้ยงปร้างมากค่ะ แดดตอนบ่ายคือสุด บอกเลยว่าน้ำแก้วนี้กินหมดภายในสามนาที เย็นชื่นใจแบบชื่นใจอย่างแรง
อร่อยมากลูกชื่นใจไหมคะ ไม่ไปเดินตลาดร้อนมาก อร่อยไหม
จริงๆ moojaew ทำสีผมนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นเฉพาะแค่ตอนออกแดด อ่ะโชว์สีผมไปหนึ่งกรูป จากนั้นก็ขี่รถกลับบ้านค่ะ
คือทุกคนลาว
เหมือนเดิมค่ะ บ้าน moojaew ก็คือโอบล้อมด้วยภูเขาค่ะบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวกลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ขนของลงรถ จัดของนั่นนู่นนี่ นี่คนป่วย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดถูกใจให้ช่อง moojaew Story ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ขอบคุณมากๆค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะ moojaew จะพาไปทำอะไรจะพาไปกินอะไรอย่าลืมกดติดตาม moojaew ไว้นะคะ บ๊ายบาย